สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาที่อำเภอเต่างอยนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปชมบรรยากาศภายในอำเภอเต่างอยนะครับ ก็ต้องมาแวะกราบไหว้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอเต่างอยนะครับ ก็คือรูปปั้นของพญาเต่างอยนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของอำเภอนะครับสำหรับพญาเต่างอยก็อยู่ในสวนสาธารณะและสวนสุขภาพอำเภอเต่างอยนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งก็เป็นจุดศูนย์กลางของอำเภอโดยโดยการก่อสร้างนะครับ ที่การก่อสร้างก็เริ่มวันที่ สิบสี่ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ และทำพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ ห้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ พญาเต่างอยก็จะมีขนาดกว้าง สี่จุดห้าเก้า เมตร ยาว เจ็ดจุดสามเก้า เมตรนะครับ สูง ห้าจุดศูนย์เก้า เมตร ภายในองค์พญาเต่างอยนะครับ บรรจุสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งควรค่าแก่การกราบไหว้บูชานะครับ นอกจากนี้ก็ยังได้แผ่บารมีไปทั่วประเทศนะครับ คนรู้จักกันไปทั่วประเทศแล้วนะครับ พญาเต่างอยนะครับ ให้โชคให้ลาภนะครับ เป็นพญาเต่างอยที่ทำให้บ้านเมืองเป็นที่รู้จักนะครับทำให้อำเภอเต่างอยเป็นที่รู้จักของประชาชนทั่วไปของประเทศไทยและต่างประเทศนะครับ ให้โชคให้ลาภนะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นำพาความเจริญมาสู่ลูกหลานชาวอำเภอเต่างอยนะครับ คนก็ได้ไปสักการะกราบไหว้บูชานะครับ ไปขอพรนะครับ บางคนก็ได้รับพรได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามที่ขอนะครับ ก็ไปแวะเวียนนะครับ ทุกวันนะครับจะเห็นคนแห่แหนไปมากไปเยอะเลยนะครับ ไปเยอะนะครับ เราก็เข้ามาสำรวจอำเภอเต่างอยนะครับ โดยเริ่มเริ่มมาจากทางทางอำเภอดงหลวงนะครับ ผ่านมานะครับ เข้ามาเส้นดงหลวงนะครับ จะเข้ามาในเขตอำเภอเต่างอยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะอยู่ภายในบริเวณพื้นที่อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครนะครับ ส่วนตำนานพญาเต่างอยนะครับ ก็ก็จะมีว่าพญาเต่างอยนะครับ ถูกกล่าวขึ้นเมื่อราว สี่ร้อย ปีก่อนนะครับ โดยประเทศไทยนะครับ ชาวไทยนะครับ ได้มีการสู้รบกับชาวลาวนะครับ ประเทศลาวนะครับ ประเทศลาวพ่ายแพ้นะครับ จึงถูก กวาดต้อนมาอยู่ในเขตพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ เมื่อเดินทางมาถึงลำน้ำพุงนะครับลำน้ำพุงก็คือแม่น้ำสายที่ผ่านอำเภอเต่างอยนะครับก็ซึ่งเป็นลำน้ำขนาดใหญ่นะครับ และมีเต่าอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ เต่าอาศัยอยู่แถวลำน้ำพุงนะครับ คนสมัยก่อนเห็นว่าบริเวณนี้นะครับเป็นแหล่งที่ น่าจะมีพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์นะครับ เหมาะแก่การเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ จึงได้ตั้งถิ่นฐาน โดยตั้งชื่อว่าหมู่บ้านเต่างอยนะครับ ตามสถานที่ที่พบเห็นเต่าเป็นจำนวนมากตาม รอย ตามริมฝั่งแม่น้ำนะครับ หมู่บ้านแห่งนี้จึงมีชื่อว่า เต่าบ้านเต่างอยนะครับ และก็จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปเต่านะครับ ได้ได้ตั้งชื่ออำเภอว่าเต่างอยนะครับ สำหรับคำว่าเต่างอยนะครับ ก็จะเป็นคำรวมกันสองคำนะครับ คือคำว่าเต่าก็คือเต่านะครับ งอยก็หมายถึงอาการที่จับอยู่นะครับ เช่นเต่า ไปยืน เกาะจับอยู่บนหินแล้วก็นอนหลับ ก็เรียกว่าเต่างอยนะครับ หรือว่านก จับอยู่บนกิ่งไม้เกาะอยู่บนกิ่งไม้นะครับ ชาวอีสานก็เรียกว่านกงอยอยู่บน ต้นไม้อย่างนี้นะครับ งอยแปลว่า เป็นอาการกริยาของการจับอยู่นะครับ การยืนอยู่นะครับนะครับ เป็นภาษาอีสานนะครับ เต่างอยก็คือเต่าที่ ยืนนะครับ อยู่บนแถวแถวริมฝั่งแม่น้ำอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับก็เป็นบ้านเรือนของราษฎรอำเภอเต่างอยนะครับ ก็เป็นบ้านไม้ ใต้ถุนสูงอย่างนี้ครับ เป็นสงบร่มเย็นนะครับ อยู่ท่ามกลางหุบเขานะครับ ภูเขาภูพานนะครับ ภูเขาภูพานอากาศดีเงียบสงบนะครับ ทุกวันนี้ก็มีผู้คนสัญจรไปมามากมายนะครับ ตรงนี้ก็คือสะพานข้ามแม่น้ำลำน้ำพุงนะครับ ที่มีเต่ามางอยยืนอยู่สมัยก่อนนะครับ ก็จึง ตั้งชื่อว่าเต่างอยนะครับ เนี่ยครับแม่น้ำพุงนะครับ เราก็เดินทางไปนะครับ ภายในอำเภอนะครับอำเภอเต่างอยนะครับ เราก็จะเห็นด้านซ้ายมือนั่นแหละครับ เป็นสวนสาธารณะนะครับ ที่มีพญาเต่างอยอยู่ข้างในนะครับ ที่เราไปเริ่มต้นตอนแรกนะครับ เป็น พญาเต่างอยนะครับ เป็น ส่วนที่ ผู้คนได้หลั่งไหลกันมาแห่แหนกันมากราบไหว้บูชาขอพรนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าไปนะครับ มุ่งหน้าไปสำรวจดูนะครับสำรวจดูอำเภอเต่างอยก่อนนะครับ เนี่ยนะครับบรรยากาศของอำเภอเต่างอยนะครับ บรรยากาศของอำเภอเต่างอยนะครับ แล้วก็สำรวจไปนะครับไปชมบรรยากาศ ในตัวอำเภอนะครับ กำลังก่อสร้างกันนะครับกำลังก่อสร้าง ถนนหนทางนะครับแถวนี้นะครับด้านซ้ายก็ไปจังหวัดสกลนะครับ ด้านหน้าก็ไปโน่นนะครับไป พลยางคำนะครับไปพลยางคำ อำเภอเมืองสกลนครโน่นนะครับออกเส้นทางนี้นะครับแต่ช่วงนี้ก็กำลังก่อสร้างถนนหนทางอยู่นะครับกำลังขยายถนนหนทางนะครับ อีก ไม่นานก็น่าจะเสร็จนะครับน่าจะ ดูดีนะครับแถวนี้นะครับอำเภอเต่างอยนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับเราก็ไปสำรวจพื้นที่ก่อนนะครับ หันหน้าไปทางจังหวัดสกลนครนะครับไปที่ บ้านพลยางคำนั่นแหละครับ ฝั่งนี้นะครับ ไปบ้านพลยางคำนะครับไปเชื่อมต่อกับถนนที่ จะไปจากสกลนคร ถึง อำเภอนาแกนะครับ ไปพลยางคำก่อนนะครับ ทางนี้นะครับ สำหรับที่ตั้งและอาณาเขตของอำเภอเต่างอยนะครับ อำเภอเต่างอยก็ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของจังหวัดสกลนครนะครับ มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครอง ข้างเคียงกันนะครับก็คือ ด้านทิศเหนือติดกับอำเภอเมืองสกลนครนะครับ ก็ด้านทิศเหนือนะครับเรากำลังจะไปนะครับอำเภอเมืองสกลนครนะครับ ส่วนทิศตะวันออกติดกับอำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับอำเภอโคกศรีสุพรรณ ของจังหวัดสกลนครนะครับและอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับทิศตะวันออกนะครับ ส่วนทิศใต้ติดกับอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับและอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ทิศตะวันตกติดกับอำเภอนา อำเภอภูพานนะครับของจังหวัดสกลนครนะครับอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะครับ เนี่ยครับเราก็ กำลังเดินทางไปตามทางหลวงหมายเลข สองสามห้าแปดนะครับ ไปที่โน่นนะครับ ครับข้างหน้าก็จะไปที่บ้านโพนยางคำนะครับ พอถึงบ้านโพนยางคำถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปสกลนครนะครับขวาไปก็จะไปอำเภอนาแก ไปโน่นนะครับไปมุกดาหารก็ได้นะครับไปอำเภอพระธาตุพนมไปอำเภอธาตุพนมอย่างนี้นะครับ แล้วก็กลับเข้ามาในเมืองอีกครั้งหนึ่งนะครับในอำเภออีกครั้งหนึ่งนะครับที่วัดสิริมังคลาพระธาตุเต่างอยนะครับในเมืองนะครับในอำเภอ เต่างอยนะครับ เนี่ยครับวัดนะครับที่อยู่ตรงข้ามกับ พญาเต่างอยจะมองเห็นนะครับ ข้ามฝั่งแม่น้ำพุงไปคนละฝั่งกันนะครับก็จะมองเห็นเต่างอยนะครับอยู่ด้านหลังวัดนะครับถ้ามองไปจากตรงนี้นะครับ นะครับบริเวณวัดนะครับ เราก็จะออกมานะครับ ทีนี้เราก็จะหันหน้าไปทาง อำเภอดงหลวงนะครับอำเภอดงหลวงและอำเภอเขาวงนะครับอำเภอดงหลวงและอำเภอเขาวงนะครับ ไปตามทางหลวงหมายเลข สองสามสามเก้านะครับ ไปอำเภอดงหลวง และอำเภอเขาวงนะครับ เป็นทางที่สวยงามมากอีกเส้นหนึ่งนะครับ นะครับ เราก็เดินทางผ่านไป นะครับ ไปที่ทางอำเภอ ดงหลวงนะครับ ดงหลวงก็จะไปผ่านสามแยกนะครับ ถ้าถึงสามแยกถ้าไปด้านขวามือก็จะไปอำเภอเขาวงนะครับ ถ้าไปซ้ายมือก็จะไปอำเภอดงหลวงนะครับ พอถึงสามแยกแล้วก็จะไป ที่ในเขตของตำบล กกตูมนะครับ ก็จะผ่านบ้านกกอกตำบลกกตูม ผ่านบ้านกกตูมตำบลกกตูมอย่างนี้ครับ ข้างหน้านะครับ แล้วก็จะเดินทางผ่าน บ้านกกอกนะครับ บ้านที่มีชื่อเสียงดังอยู่ในขณะนี้นะครับ ผ่านไปนะครับ หลังจากที่ไปที่สามแยก สามแยกไปด้านด้านขวามือก็จะไปอำเภอเขาวงนะครับ ด้านซ้ายก็จะไปอำเภอดงหลวงนะครับ หลังจากผ่านสามแยกประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรนะครับ ก็จะถึงบ้านกกอกนะครับ และตำบลกกตูมนะครับ ตรงนี้ก็อยู่บนภูเขานะครับ อยู่บนภูเขานะครับ เขตอุทยานแห่งชาติภูผายนนะครับ สำหรับเขตอุทยานแห่งชาติภูผายนนะครับ ก็เดิมเรียกว่าอุทยานแห่งชาติ ห้วยหาดนะครับ ห้วยหาด ก็จะมีเนื้อที่ประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ ไร่นะครับ หรือ แปดร้อยยี่สิบแปดจุดห้าหก ตารางกิโลเมตรนะครับสำหรับอุทยานแห่งชาติภูผายนนะครับ สภาพภูมิประเทศทั่วไปของอุทยานนะครับ เนี่ยครับก็คือที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูผายนนะครับ ก็เข้าเข้าไปอีกนะครับ ก็คือตรงเข้าไปนะครับ จะมีหลายๆอย่างนะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยว ที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ มีที่พักผ่อนนะครับ สำหรับสภาพภูมิประเทศทั่วไปนะครับ เป็นที่ราบสูงสลับกันนะครับ กับเทือกเขานะครับ เทือกเขาหินทราย มีความสูงประมาณ สามร้อยถึงหกร้อย เมตรนะครับ จากระดับน้ำทะเลนะครับ บริเวณเทือกเขาที่มีที่ราบหลังเต่ายาวประมาณ สิบ กิโลเมตรนะครับ รายล้อมไปด้วยภูเขาสูงชันนะครับ และก็เป็นต้นน้ำลำธารที่สำคัญ ของแม่น้ำหลายสายนะครับ ที่ไหลลงสู่แม่น้ำพุงนะครับ เช่นว่าห้วยบางทราย ห้วยหวด ห้วยเลา และอ่างเก็บน้ำต่างๆนะครับ ที่มีมากถึง สิบเก้า แห่งนะครับ ทั้งจะมีอ่างเก็บน้ำห้วยหวดนะครับ อ่างเก็บน้ำตาน้อยเป็นต้นนะครับ สำหรับคนที่ชอบเดินป่านะครับ ชมพันไม้งาม และชอบส่องสัตว์ป่านะครับ ภายในพื้นที่ของอุทยานนะครับ ภูผายนจะพบกับ สภาพป่าหลากหลายนะครับ ทั้งป่าเบญจพรรณป่าเต็งรัง และป่าดิบแล้งนะครับ มีพันไม้สำคัญหายาก และก็มีสัตว์ป่าหลายชนิดนะครับ หากโชคดีคุณจะได้พบเห็นพวกเก้ง พวกกวางป่า หมูป่า พวกหมาในอย่างนี้นะครับ มีเยอะนะครับ สัตว์ป่านะครับ เดี๋ยวช่วงช่วงหลังๆ ยิ่ง ทางรัฐบาลเข้มงวดในการอนุรักษ์นะครับ สัตว์ป่าเยอะนะครับ ต้นไม้ก็ รกนะครับ ป่าป่าก็ทึบนะครับ สัตว์ป่าก็เริ่มมีมากนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ เทือกเขาภูพานนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ เข้มงวดกวดขันนะครับ รักษาพันธุ์ ไม้รักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ สัตว์ป่าก็เริ่มมีมากขึ้นนะครับ ภูเขาก็เขียวนะครับ ไม่โล้นเหมือนที่เหมือน เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ภูเขาเขียวจะสังเกตเห็นนะครับ เป็นภูเขาเขียวตลอดเส้นทางเลยนะครับเทือกเขาภูพานเดี๋ยวนี้นะครับ นะครับ ที่เราเห็นนะครับ วิวทิวทัศน์สวยงามนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ถนนจากอำเภอเต่างอยนะครับ ไปถึงอำเภอดงหลวงนะครับ ก็อยู่บนเทือกเขานะครับ อยู่บนเทือกเขาภูพานนะครับ สวยงามนะครับนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น บ้าน กกอกนะครับ บ้านกกอกนะครับ นะครับ ด้านขวาก็จะไปกาฬสินธุ์คือไปอำเภอเขาวงนะครับ ด้านซ้ายก็จะไปโน่นนะครับ ไปอำเภอดงหลวงนะครับ เนี่ยครับ อีกประมาณ สี่ห้า กิโลเมตรก็จะถึงบ้านกกอกนะครับ บ้านลุงพลนะครับ ตำบลกกตูมนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ